สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย เอาละครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วพี่แดงก็จะเล่าเรื่องเทรดเดอร์สามสไตล์ คราวนี้การเป็นเทรดเดอร์แต่ละสไตล์เนี่ยมันก็มีคำสั่งหนึ่งที่ควรที่จะเรียนรู้เอาไว้ก็คือคำสั่งในเรื่องของ pending order เพราะว่าถ้าเราจะรอให้กราฟมันลงมาจนสุดทาง แล้วเราค่อยไปนั่งเฝ้าหน้าจอเพื่อเปิดออเดอร์เนี่ยบางทีมันก็เสียเวลา เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะลงมาถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นคำสั่ง pending order เนี่ยก็เลยมีความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้เอาไว้ แล้ว pending order เนี่ยถ้าใน เอ็ม ที สี่ ก็จะมีอยู่แค่ สี่คำสั่ง แต่ใน MT ห้า เนี่ยมันจะมีอยู่ หกคำสั่ง วันนี้พี่แดงก็เลยจะนำของ MT ห้า ว่า pending order เนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งคำสั่ง pending order เนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเทรดหุ้น เทรด ที เอฟ เอ็กซ์ ที่สำคัญในอนาคตเนี่ยเทรดหุ้นมันมันจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลย เพราะถ้าเราใช้คำสั่ง pending order เป็น เอาละครับ เนื่องจากว่าในเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆครับ เล่าแป๊บเดียวก็จบ หนึ่ง นาทีก็จบ <laughs> นะครับ วันนี้พี่แดงก็เลยเอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าแชร์ไอเดียให้กันฟังแล้วกัน ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เอง พอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่แดงไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมา โอ้โห แขนล้ากันเลยทีเดียว แล้วก็ในช่วงที่ฉีดวัคซีนก็เป็นช่วงเวลาของลูกๆสองคนไปสอบกลางภาค ก่อนหน้านี้นะ ลูกชายคนโตของพี่แดงนะก็ถือว่าไม่ได้เรียนแย่ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเกรดเฉลี่ยสะสมก็ได้ สามจุดเก้าห้า พอมาจบเรียนออนไลน์ ก็กลับมาสู่การเรียน onsite เนื่องจากว่าโควิดมันก็เริ่มซาลงละ ทุกคนก็เปิดโรงเรียนก็เปิดหมด คราวนี้พอเปิดเรียน onsite เนี่ยวิชาการความรู้ต่างๆ คุณครูก็จะจัดหนักจัดเต็ม ถูกไหมครับ มันจะไม่ได้สอนง่ายๆ เรียบๆ เหมือนกับตอนที่เรียนออนไลน์ หรือสอนออนไลน์ คราวนี้พอเรียน onsite เนี่ยพี่แดงชอบนะ เพราะว่าการที่เด็กนักเรียนเรียน onsite เนี่ยพี่แดงเชื่อว่ามันได้ประสบการณ์ มันได้เรียนรู้แบบลึกๆจริงๆ แล้วก็ได้สังคม ได้เพื่อน ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตกับคนรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นมันในเพื่อนในระดับเดียวกัน หรือเป็นคุณครูก็แล้วแต่ คือมันเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย แต่คราวนี้พอเรียน onsite เนี่ยแน่นอนว่าวิชาการมันเข้มขึ้นถูกไหม และพี่แดงก็เชื่อว่าน่าจะหลายคนก็เป็นประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน ลูกชายพี่แดงเนี่ยสอบกลางภาคก่อนที่จะเป็นวันหยุดยาว ห้า วัน สอบกลางภาคแล้วก็รู้คะแนนมา ปรากฏว่าวิชาเลขตกครับ วิชาภาษาไทยต ตกครับ อ้าว ก็งงสิ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเห็นเขาบ่นในเรื่องของการเรียนอะไรแบบนี้มาก่อน บอกว่าไม่เข้าใจไม่เคยได้ยินมาก่อน พี่แดงจะเล่าภูมิหลังให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แดงจะไว้ใจลูกสองคน ก็คืออยากจะอ่านหนังสือยังไงก็อ่านได้เลย แต่ว่าเวลาก่อนจะสอบเนี่ยเราจะรู้ตารางสอบมาล่วงหน้า เพราะฉะนั้นตารางสอบกำหนดเอาไว้ว่าอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ประมาณสักครึ่งเดือนเนี่ยก่อนสอบพี่แดงก็จะให้นั่งอ่านหนังสือวันละครึ่งชั่วโมง จะอ่านวิชาอะไรก็ได้ ขอให้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน โดยที่พ่อแม่เนี่ยก็คือไม่ได้ไปจ้ำจี้จ้ำไชมาก เพราะว่าเข้าใจว่าลูกตอนเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรก็พอเรียนรู้เรื่องบ้าง ครึ่งชั่วโมงในการอ่านครึ่งเดือนก่อนสอบ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะสอบกลางภาค แต่ปรากฏว่าสอบเก็บคะแนนนะมันติดกันเลย พอติดกันเลยปุ๊บสอบเก็บคะแนนปั๊บรู้ผล อ้าวทำไมตกล่ะ พี่สโมก็เลยมานั่งถามว่าไม่ได้ตรงไหน ปรากฏว่าสมการพาราโบลาเนี่ยไม่ได้เลย พี่สมโอเนี่ยอดีตเคยทำงานเป็นติวเตอร์สอนหนังสือมาก่อน ก็สอน พี่แดงเชื่อว่าหลายบ้านก็เป็นนะ ก็คือพอเวลาพ่อแม่สอนเนี่ยลูกมักจะไม่ค่อยฟัง ถูกไหม ลูกจะไม่ค่อยฟังรู้สึกค้านคัดค้านในใจ พูดอะไรไปก็ไม่เชื่อ แล้วเวลาที่สอนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเกิดการปะทะคารมกัน สุดท้ายแล้วก็ต้องเสียน้ำตากันไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง ถูกไหม พี่แดงก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับ พี่แดงคิดว่าสื่อการสอนในโลกออนไลน์เนี่ยมันมันเยอะ พี่แดงก็เลย search คำว่าพาราโบลาใน YouTube แล้วปรากฏว่าติวเตอร์ต่างๆขึ้นมาเยอะแยะเลย คราวนี้เรานั่งเรียนไปพร้อมกับลูก ปรากฏว่าเพียงแค่เปลี่ยนคนสอน จากที่สอนอยู่ในห้องเรียน ซึ่งนักเรียนมีอยู่ สี่สิบ กว่าคน มีผ่านแค่ สิบ คน อีก สามสิบ กว่าคนตกหมดเลย เป็นข้อสอบแบบต้องเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มี choice ให้เรากามั่ว มันก็เลยต้องเขียนคำตอบ เพราะฉะนั้น สามสิบ กว่าคนนะตกหมดเลย พี่แดงก็คิดในใจนะ เด็กอาจจะพร้อมจะเรียนรู้ แต่ผู้ถ่ายทอดอาจจะถ่ายทอดไม่เป็นหรือเปล่า เพราะว่าทันทีที่เรามานั่งเรียนผ่านทาง YouTube นะ ลูกชายเข้าใจหมดเลยครับ เข้าใจถ่องแท้หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย เพราะเขาบอกว่าเนี่ยสอนเข้าใจชัดเจนมาก ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเป็นที่ครูผู้สอน ถูกไหม พี่แดงก็เลยให้ติวผ่านทาง YouTube ทั้งวิชาเลขแล้วก็ภาษาไทยที่ตก เชื่อไหมครับว่าวันหยุดยาว ห้า วันนั้น พอสัปดาห์ถัดมาก็คือสอบ สอบวันจันทร์กับวันพุธ ผลสอบก็ออกมาแล้วครับ ในวันพฤหัสกับศุกร์ ปรากฏว่าลูกชายพี่แดง top ทั้งเลข แล้วก็ top ทั้งภาษาไทยเลย ตรงนี้พี่แดงอยากจะโยงว่าการเรียนการสอนเนี่ยหรือการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการเทรดก็ด้วยเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเรียนรู้กับผู้สอนท่านหนึ่งแล้วเราไม่รู้เรื่องเลย บางครั้งมันอาจจะเป็นความผิดของผู้สอน แต่บางครั้งมันก็เป็นความผิดของของเราด้วยเหมือนกันผู้เรียน ถูกไหมครับ วิธีการที่เราจะไม่ค้านความคิดตัวเองหรือผู้สอนเนี่ยก็คือเราก็ลองหาผู้สอนท่านอื่น ก็คือลองเรียนรู้หลายๆท่าน เพราะการถ่ายทอดของแต่ละท่านเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราอาจจะถูกจริตกับผู้สอนอีกท่านหนึ่ง ไม่ถูกจริตกับผู้สอนอีกท่านหนึ่งก็เป็นได้ พี่แดงเชื่อว่าถ้าเราเจอรูปแบบหรือผู้สอนที่มันตรงกับสไตล์หรือจริตการเทรดของเราเนี่ย สุดท้ายเราก็จะเทรดง่ายขึ้น เราจะเทรดแล้วเข้าใจมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการดูแลลูกเนี่ย พี่แดงก็เลยคุยกับพี่ส้มโอบอกว่าเอาอย่างนี้ ต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องไปปะทะคารมกับลูกแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องมาเร่งอ่านหนังสือเหมือนตอนเนี้ยที่เราต้องมาแก้เกมเอาใน ห้า วันสุดท้ายเพื่อให้ลูกเข้าใจในเรื่องของการคำนวณเนี่ย เราเปลี่ยนใหม่เป็นต่อไปนี้กลับมาจากโรงเรียนปั๊บลูกเรียนในเรื่องอะไรเนี่ย เราก็มาค้นคลิปใน YouTube เพราะคลิปสอนติวเตอร์ใน YouTube เนี่ยมันเยอะมากจริง แล้วก็หาเอาบทเรียนที่เรียนตรงกันกับที่โรงเรียนเนี่ย ถึงแม้ว่ามันอาจจะสอนแตกต่างกันบ้าง แต่ให้เขาดูคลิปอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิป ถ้าคลิปนั้นมันยาว ห้า นาทีก็คือจบ ห้า นาที คลิปนั้นมันยาว สิบ นาทีก็จบ สิบ นาที สลับกันดู สองคนพี่น้อง กลายเป็นว่าพ่อแม่ก็ไม่ต้องปะทะ แล้วลูกก็ได้เรียนรู้กับผู้สอนคนใหม่ ซึ่งบางทีอาจจะมีทริคหรือเทคนิคบางอย่างที่สอนแล้วทำให้ลูกเราเข้าใจ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปลุยเองก็ได้ ที่บ้านก็แซวกันประจำครับ ก็คือลูกวัยรุ่นกับพ่อแม่วัยทอง <laughs> ก็คือลูกเป็นเจนหนึ่ง เราเป็นอีกเจนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เลี่ยงครับ เลี่ยง อ่า เราก็แค่คอยประคับประคอง แล้วก็อย่าให้ดูทางมือถือนะ ให้ดูผ่านจอทีวีไปเลย เพราะว่าเราจะได้ดูด้วยพร้อมกันกับเขา ดูผ่านมือถือมันจอมันเล็ก เราก็ไปส่องมองไม่เห็นว่าเราเองก็จะพลอยไม่เข้าใจไปด้วยนะครับ คือเรียนรู้ไปพร้อมกับลูกเลย ใช้เวลา ห้า นาที สิบ นาที พี่แดงเชื่อว่ามันเป็นการสานสัมพันธ์เพิ่มเติมมากขึ้นอีก เรื่องนี้พี่แดงมองว่ามันคือวินัย คำว่าวินัยหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำหรืออะไรก็แล้วแต่ ในคำจำกัดความคำว่าวินัยของพี่แดงนะ ก็คือคำว่าการที่ต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ในเวลาที่เราไม่อยากทำ นี่คือคำจำกัดความคำว่าวินัยในความคิดของพี่แดง เราต้องทำในสิ่งที่ต้องทำในเวลาที่ไม่อยากทำ คือมันต้องฝืนนะครับ มันเลยเรียกว่าวินัย หากท่านไหนมีลูกที่อยู่ในวัยเรียนวัยรุ่น แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง เราอาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนวิธีดู ซึ่งพอพี่แดงปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันก็ได้ผลนะ ก็จากที่ไม่รู้เรื่องตอนนี้ก็เรียนทันเพื่อนเรียบร้อย แล้วก็กลับมาอยู่ในกลุ่มท็อปเหมือนเดิม อ่า โอเค อันนี้วันนี้วันนี้ก็มาเล่าเรื่องเล่าก่อนเข้าเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเทรด อ่า เพราะเรื่องเทรดมันสั้น เรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ pending order pending order ก็คือเป็นคำสั่งที่เราตั้งรอ การเทรด forex หรือการเทรดหุ้น หรือการเทรดอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคำสั่งอยู่แค่ สอง แบบ ก็คือคำสั่งที่เราเปิดออเดอร์ทันที กับคำสั่งที่เราตั้งรอออเดอร์ไว้ล่วงหน้านะครับ หุ้นก็มีนะ หุ้นก็มีแต่หลายท่านไม่เคยใช้ น่าเสียดาย พี่แดงเคยทำคลิปไว้แล้ว ก็ลองไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เทรดหุ้นด้วยสตรีมมิ่ง แต่อีกหน่อยเทรดหุ้นด้วย MT5 นี่จะแรงกว่า อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่แดงลองดู MT5 ลองเทรดด้วย demo ก็ใช้ได้นะ สนุกใช้ได้ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องของ pending order เราดีกว่า อ่า อันนี้คือตัวอย่างหน้าจอเวลาที่เรากดคำสั่ง new order นะครับ ก็คือเราจะเปิด order เนี่ย มันจะมีคำสั่งเป็น instant order กับ pending instant ก็คือเปิด order เลย มันก็จะมีปุ่มให้เราเลือกแค่ buy กับ sell พอเรากดปุ๊บ มันก็จะเปิด order เลยนะครับ แต่พอเราเลือก pending order ปั๊บเนี่ย มันจะมีหมวดย่อยให้เราเลือกทั้งหมด หก หมวดใน MT5 แต่ถ้าเป็น MT สี่ เนี่ย จะไม่มี สอง บรรทัดล่างนี้นะครับ จะไม่มี buy stop limit กับ sell stop limit MT สี่ จะมีแค่ สี่ คำสั่ง แล้ววันนี้พี่แดงก็จะมาเล่าให้ฟังว่า buy limit คืออะไร sell limit คืออะไรนะครับ เริ่มเลยนะ อ่ะคำสั่งแรกคือคำสั่ง stop คำสั่ง stop เนี่ย พี่แดงให้เป็นสีเขียวกันเลยนะ ก็คือ buy stop อ่ะสมมุติกราฟนะครับ ตอนนี้กราฟอยู่ข้างล่างอ่ะกราฟเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะกำลังวิ่งมาสู่ข้างบนกำลังวิ่งมาสู่ข้างบนแบบนี้ ก็คือเราตั้งคำสั่ง pending buy stop รอเอาไว้ตรงจุดนี้ โดยพี่แดงสมมุติเอาไว้ว่าตำแหน่งตรงนี้คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ อ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ ศูนย์จุดเก้าสอง ศูนย์จุดเก้าสาม ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ buy stop นะ ก็คือ ก็คือกราฟมันกำลังขึ้นมานะครับ จนกระทั่งถึงตัวเลขของเรา มันก็จะเปิด order buy คือมันมาโดนเส้นที่เราตั้งเอาไว้คือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปั๊บ หลังจากนั้นมันก็เปิดคำสั่ง buy แต่ก่อนหน้านี้ที่กราฟมันอยู่ข้างล่างเรายังไม่ได้เปิดออเดอร์อะไรนะ เราตั้งรอเอาไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นคำสั่ง buy stop ก็คือมันจะไปในทิศทางเดิมก็คือขาขึ้น เหมือนกันครับ ถ้าเป็นคำสั่ง stop ที่มันเป็น sell หมายความว่ากราฟมันกำลังลงมานะครับ กราฟมันกำลังลงมา จนกระทั่งถึงจุดที่เราตั้งคำสั่งรอเอาไว้ ถ้ามันลงมาปุ๊บให้มันไปต่อ ก็คือเปิดคำสั่ง sell เพราะฉะนั้นให้เทรดเดอร์จำง่ายๆว่าคำสั่ง stop เนี่ยหมายความว่ากราฟมาในทิศทางไหน เราจะเปิดออเดอร์ตามทางนั้นนะครับ เราจะเปิดออเดอร์ตามทางนั้น ก็คือตามตามเทรนด์ที่มันกำลังเกิดขึ้นนั่นเอง แต่มันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งชื่อว่าคำสั่ง limit คำสั่ง limit เนี่ยสมมุติคำสั่ง buy limit กราฟมันกำลังลงมา มาเจอตำแหน่งที่เราตั้งคำสั่งไว้ว่า buy limit มันจะเปิดออเดอร์ buy เด้งสวนกลับไปนะครับ stop ถ้าเป็น stop นะคำสั่งตรงนี้คือ sell stop ถูกไหมก็คือกราฟกำลังลงมา เจอจุดที่เราตั้งเอาไว้ แล้วเปิดออเดอร์ sell เขาจึงเรียกว่า sell stop ก็คือไปในทิศทางเดิม แต่พอเป็นคำสั่ง limit ปั๊บเนี่ยกราฟลงมาเจอเส้นที่เราตั้งเอาไว้ แล้วเด้งสวนทาง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้คำสั่ง limit ให้เราคิดอยู่ในใจเสมอว่าเรากำลังซื้อสวนทาง ซื้อสวนทางกับทิศทางของกราฟที่เกิดขึ้นในขณะนั้น กราฟมันกำลังลงมาเรากด buy limit ปุ๊บ แสดงว่ามันถึงเส้นเราแล้วมันจะ buy นะครับ เหมือนกันครับ ถ้าคำสั่ง limit ที่มันเป็น sell หมายความว่ากราฟมันกำลังขึ้นมา กราฟกำลังขึ้นมา เจอเส้นที่เราตั้งไว้ปุ๊บ มันต้องเด้งลงไป มันต้องเด้งลงไปนะครับ ก็คือมันซื้อสวนทางกับทิศทางกราฟของปัจจุบันนั่นเอง อ่า แล้วมันเอาไปใช้ตอนไหนล่ะ <laughs> ตอนที่มันใช้เนี่ยก็คือสมมุติว่าเราเราเทรดและกราฟมันเป็นรูปแบบอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็มารอตรงจุดนี้ตั้งรอจุดนี้ บางทีถ้ามันเป็นกราฟชั่วโมงเนี่ยบางทีเรารอนานถูกไหม เราก็ไม่รู้ว่าบางทีมันอาจจะค่อยๆลงแบบนี้ หรือบางทีมันอาจจะปืดลงมาแท่งยาวก็ได้ เพราะฉะนั้นการใช้คำสั่ง pending order มันก็ทำให้เราช่วยประหยัดเวลา ให้เราไม่ต้องนั่งเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาได้นะครับ เอาละต่อไป สองคำสั่งสุดท้าย Buy stop limit Buy stop limit คือยังไงก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยกราฟมันกำลังขึ้นมา กราฟกำลังขึ้นมา จนกระทั่งมาเจอคำสั่ง buy stop เห็นไหมครับ buy stop ขึ้นก่อนนะ buy stop พอมันมาถึงคำสั่ง buy stop ก็คือเส้นที่เราเลือกเอาไว้ปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเส้น buy stop เนี่ยมันจะหายไป แล้วมันจะตั้งเส้น buy limit เอาไว้ขึ้นมาให้เราแทน เส้น buy stop ที่มันโดน trigger เราไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะหายไป ตำแหน่งนั้นจะหายไป ไม่มีออเดอร์เปิดนะ ตำแหน่งนั้นหายไป แต่จะตั้ง buy limit ให้เราแทน ตั้ง buy limit ให้เราแทน และคำสั่ง buy limit หมายความว่าไงครับ มันจะต้องสวนทาง ถูกไหม มันจะเปิด order buy ให้เราหลังจากที่โดน buy limit นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราเนี่ยตั้งเส้นเอาไว้ สอง เส้น ถูกไหม เราตั้งเส้นบนเอาไว้ buy stop แล้วก็ตั้งเส้นล่างเอาไว้ก็คือ buy limit คราวนี้กราฟมันขึ้นมาจนชนเส้นบนก่อน พอชนเส้นบนเสร็จแล้วมันจะเด้งลงมา เส้นบนมันจะหายไปนะ เส้นเนี้ยมันจะหายไป อ่า แล้วจึงมาเปิด order limit อ่า มาเปิด order limit อยู่เส้นล่าง อ่า มาเปิด order เส้นนี้ นั่นหมายความว่า order limit คือสวนทาง เพราะฉะนั้นมันจะเปิดคำสั่ง buy ณ จุดที่มันมาโดนเส้นข้างล่าง คราวนี้ถ้าสมมุติว่ากราฟมันวิ่งขึ้นมาแล้วไม่โดนเส้นบนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นครับ เส้นบนก็ยังไม่โดนทำงาน เส้นล่างก็ไม่โดนทำงาน มันถ้ากราฟมัน sideway มาแบบนี้ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วปรากฏว่ากราฟลงมาโดนเส้นล่างก่อน เกิดอะไรขึ้นไหมครับ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะเส้นล่างมันยังไม่เกิด เพราะว่าเส้นบนมันยังไม่โดน เส้นล่างก็ยังไม่เกิด กราฟมันก็ลงกลับไปได้เลย โดยที่เราไม่มีการเปิดออเดอร์ใดๆนะครับ ไม่มีการเปิดออเดอร์ใดๆ คราวนี้แล้วมันจะเอาไปใช้งานกันยังไงล่ะ ส่วนใหญ่การใช้งานแบบนี้เนี่ย มันจะใช้งานในรูปแบบของอาการรอคอยนะครับ การรอคอยพอมันทะลุปั๊บ มันจะมีการ pull back อ่ะพี่แดงสมมุตินะ ก็คือเป็นอ่ะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือ trend line กราฟวิ่งอยู่ในนี้ กราฟวิ่งอยู่นี้ อยู่ใน trend line ถูกไหมครับ เด้งไปเด้งมารอจังหวะระเบิด อ่ะปรากฏว่าอยู่ๆจังหวะนี้ครับมันระเบิดบุ้งขึ้นมาเป็นแท่งใหญ่ พอเป็นแท่งใหญ่สังเกตไหมอะไรที่มันเป็นแท่งใหญ่เนี่ย มันก็จะอย่างนี้ครับ เด้งกลับมา จนมาเจอจุดเนี้ย อ่าก็คือพุ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ ชะลอลงนะครับ หลังจากนั้นถึงจะมีกราฟพุ่งขึ้นมาใหม่ อ่าพุ่งขึ้นมาใหม่ เพื่อจะไปต่อนะครับ การที่มันวิ่งในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า pull back นะครับ ก็คือการเด้งกลับมา เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตั้งคำสั่ง buy stop limit ได้นะครับ ก็คืออาจจะตั้ง buy stop จุดแรกก็คือจุดนี้ ถูกไหมเส้นนี้อ่า เส้นนี้นะครับ พอมันโดนตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ตั้งเอาไว้ว่ามันจะต้องเด้งกลับมาจุดนี้ แล้วค่อยเปิด order buy ขึ้นไป นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่า buy stop limit อ่ากับอีกคำสั่งหนึ่งคำสั่งหนึ่งก็ตรงข้ามกันก็คือเขาเรียกว่า sell stop limit เวลาเราจำก็จำง่ายๆเลยครับ อันไหนมาก่อนก็ sell stop มาก่อน แล้วก็ค่อยมี limit นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า sell stop limit stop มาก่อน มันจะวิ่งตามทางมาก่อน วิ่งตามทาง พอมันโดนเส้น sell stop ของเรา มันก็จะหายไป แล้วก็จะไปตั้ง sell limit ขึ้นมา คำว่า sell limit หมายความว่ามันจะเปิดสวนทาง เพราะฉะนั้นมันจะเปิดคำสั่ง sell มันจะเปิดคำสั่ง sell หลังจากที่โดนเส้น sell limit ของเรานะครับ ก็พูดง่ายๆอีกครั้งก็เหมือนกับการวาดเส้น สอง เส้นเหมือนเดิมนะครับ อ่ากราฟ ลงมาโดนเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะหายไป แล้วกราฟมันเด้งขึ้นมาเส้นบนนะครับ ก็จะเปิดออเดอร์ sell ลงมา เพราะมันใช้คำสั่งคำว่า sell stop แล้วก็ limit นะครับ ถ้ากราฟลงมาแบบนี้ แล้วก็ sideway แบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีออเดอร์เกิดขึ้น เช่นกันครับ ถ้าสมมุติว่ากราฟมันลงมาแตะเส้นแบบนี้ เส้น sell stop หายไป แล้วมันก็ไปตั้งเส้น sell limit แต่เผอิญว่ามันเด้งขึ้นไป แล้วมันไม่ถึง เด้งขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลง เราก็ไม่มีออเดอร์เหมือนกัน เราก็ไม่มีออเดอร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ใช้คำสั่ง sell stop limit กับ buy stop limit เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นเล่นที่เป็นรูปแบบ pattern ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบ pattern จะไม่ค่อยใช้กับสายพวก indicator อย่างของพี่แดงเนี่ยก็จะไม่ค่อยใช้ อย่างสมมุติถ้าเป็น sell stop นะ เป็น pattern อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ head and shoulder ถูกไหมอ่า พี่พี่แดงวาดไม่ตรงต้องขออภัยนะครับ ใช้เมาส์ก็คือ ลากเส้นผ่านไอตัวเนี้ย neckline อ่า neckline head ต่างๆ แล้วปรากฏว่าพอมันมันทะลุตรงเนี้ยอ่ามันก็จะมี pull back กลับไป แล้วก็ลงใหม่อีกที นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตั้งเป็น sell stop แล้วก็ limit ตรงนี้ นะครับ ก็คือ sell stop limit ส่วนใหญ่จะเน้นกับ pattern ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็แล้วแต่ หรือจะเป็นสามเหลี่ยมแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เน้นเน้นไปที่ pattern แต่ถ้าเป็นสาย indicator เนี่ย พี่แดงแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยดีกว่า จบแล้ว <laughs> เนื้อหาในวันนี้คือ Sell Stop Limit อ่า Buy Stop Limit เพราะว่าเนื้อหาครั้งที่แล้วที่พี่แดงบอกว่าเทรดเดอร์สามสไตล์เนี่ยถ้าเราจะมานั่งเฝ้ากราฟเนี่ยมันก็จะเหนื่อย เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำสั่งพวกนี้เสริม แล้วทุกวันนี้พี่แดงเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ ก็ใช้คำสั่งพวก Limit แทบจะทั้งนั้นเลยนะ เปิดออเดอร์เองแทบจะไม่ได้เปิดเลย ใช้คำสั่ง Pending Order ล้วนๆ แทบจะล้วนๆเลย เอาละสำหรับคลิปวันนี้มันก็ประมาณนี้เนาะสั้นๆ สุดท้ายช่วงนี้เนี่ยโอ้โหพี่แดงเสพข่าว Facebook เรื่องดราม่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ถ้าในอดีตเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุนเนาะเขาก็จะมองเรื่องหุ้นว่าเออจะเป็น วี ไอ ลงทุนอะไรต่างๆ แต่ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าถ้าใครลงทุนสาย วี ไอ เนี่ยเงินในกระเป๋าแทบจะไม่งอกเลยนะ คือมันแกว่งไปแกว่งมาแต่อยู่ที่เดิมในตลาดหุ้นไทย ก็เลยทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยก็เลยไปลงทุนในตลาดต่างประเทศอ่าพวกเทคเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นตามกระแสโควิดที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาทำงานนอกบ้านไม่ได้ พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับไฮเทคเทคโนโลยีมันก็เลยขึ้นหมด มันก็เลยทำให้วงการเทรดอ่าวงการเทรดเนี่ยมันก็เลยเติบโตขึ้นมา วงการเทรดเนี่ยจะไม่เหมือนวงการลงทุนเนาะวงวงการลงทุนเนี่ยเขาก็จะอ่านพวก fact sheet อ่านความเป็นไปได้คาดคะเนผลประกอบการ เหมือนเราไปเป็นหุ้นส่วนหนึ่งกับกิจการนั้นๆ แต่ของพี่แดงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเทรด การเทรดเนี่ยก็คือข่าวสารเราอาจจะสนใจบ้าง แต่ไม่ได้สนใจมาก เราว่ากันที่กราฟราคา เพราะว่าทางสายเทคนิคเนี่ยเขาจะเชื่อว่ากราฟเนี่ยมันได้แสดงทุกอย่างออกมาอยู่ที่กราฟแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการที่ดีข่าววงในหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะออกมาที่กราฟหมดแล้ว แต่ว่าพอคนเข้ามาสู่วงการเทรดมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งกลุ่มคนที่เข้ามาเพื่อหวังรวยเร็ว เหมือนที่พี่แดงเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะคือเข้ามาเพื่อหวังรวยเร็วเข้ามาคิดว่ามันจะง่าย โดยที่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ที่มากพอ อะไรที่มันต้องใช้ความรู้ความพยายามบ้างเล็กๆน้อยๆ เป็นสิ่งที่ยากแต่ก็ไม่ยากเกินเรียนรู้เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีคนเอาความที่ยากในการเรียนรู้เนี่ยมาทำให้เกิดความเสียหาย อย่างเช่น ตอนที่มันมีข่าวพวก ไอ ซี โอ เหรียญต่างๆ เกิดขึ้นมาใหม่ๆ ก็จะมีคนเอาการลงทุนในเรื่องของ ไอ ซี โอ เนี่ยมาเล่น Forex พอเริ่มบูมก็มีคนเอาเรื่องความเข้าใจที่มันต้องต้องศึกษาบ้าง อยากได้เงินเร็วๆ แต่ต้องศึกษาบ้าง แต่ไม่อยากศึกษาเนี่ย เอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดเล่น พอคริปโตเข้ามาก็เอาคริปโตมาเล่น พี่แดงก็อ่านเยอะบางทีมันก็ก็เครียดเนาะ <laughs> มันก็เครียด พี่แดงอยากฝากเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยเก่งด้วยตัวเอง เพราะว่าถ้าเราเก่งด้วยตัวเองเนี่ยยังไงก็รอด เพราะในวันที่เราไม่เหลือใครแล้วเนี่ยเรายังเหลือตัวเองให้เราได้พึ่งพาได้เสมอ นะครับ แต่ถ้าวันนี้เราไม่ยอมเก่งด้วยตัวเองไม่ยอมฝึกฝนเนี่ยเรายังคงคิดว่าเอ๊ะไปลงกองทุนนั้นดีกว่าให้เขาเทรดให้เราไปตามสัญญาณนั้นดีกว่าหรือคาดหวังว่าครูผู้สอนคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะสอนแล้วจนกระทั่งเราเก่งเลยเนี่ยแล้วเราก็ไม่ทันได้ฝึกฝนเนี่ยพี่แดงเชื่อว่ามันมันยากนะมันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันยากแต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเก่งด้วยตัวเราเองสถานการณ์จะพลิกแพลงไปยังไงผู้สอนนั้นอาจจะออกจากวงการไปแล้วหรือสินค้าการเทรด forex อาจจะหายไปแล้วหันมาเทรดด้วยหุ้นหันมาเทรดด้วย ที เอฟ เอ็กซ์ แต่สุดท้ายเนี่ยเราเข้าใจในเรื่องของหลักการวิธีการวิธีคิดต่างๆเนี่ยเราก็จะเทรดรอดได้ในอนาคตนะครับเพราะพี่แดงบอกเลยว่าภายในปีนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบมากมายแน่ๆสินค้าต่างๆที่เทรดในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราเนี่ยจะมากขึ้นแบบมหาศาลเลยไหนจะเป็น live platform ก็คือในเรื่องของสตาร์ทอัพแล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยก็หันมาเปิดตัวในตลาดหลักทรัพย์มากขึ้นสินค้าที่เทรดได้หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้ก็แปดร้อยกว่าตัวละยังไม่รวมสินค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ดี ดับเบิลยู ดี อาร์ Block Trade เป็น ที เอฟ เอ็กซ์ เป็นอนุพันธ์เป็น Option โอ้โหตอนนี้มันเยอะมากจริงก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แดงไม่ได้เทรดหุ้นเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีเจ้ามือแล้วมันเทรดได้แต่ขา buy ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้มันเทรดได้ขา sell ก็ได้ใครที่รู้ตัวว่าแม่นก็ไปเทรดสินค้าประเภทหนึ่งใครรู้ตัวว่าไม่แม่นไม่ชอบ cut loss ยอมถือรอได้รอกินปันผลพวกนี้ก็มาเทรดหุ้นได้ตอนนี้เราสามารถที่จะเอาสินค้าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาเทรดได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นจนโดยส่วนตัวนะพี่แดงคิดว่าอีกหน่อยพี่แดงอาจจะไม่ได้เทรด forex ก็ได้นะอ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยก็ในเมื่อสินค้าไทยมันมันมีสิ่งจูงใจที่มากขึ้นใครบอกว่ากราฟมันอาจจะขยับน้อยแล้วก็เทรดในสินค้าที่มันมีเลเวลเลทที่สูงขึ้นก็ได้ถ้าใครคิดว่าแม่นใครคิดว่าไม่แม่นมันก็มีเครื่องมือ เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า ให้เทรดได้แล้วที่เราเคยเห็นข่าวว่า Binance ก็เอา MT ห้า มาเทรดเห็นไหมครับ MT ห้า กระจายไปสู่ Binance เพราะฉะนั้นคนที่เทรดสาย Forex มาปั๊บเอาเครื่องมือเอา Indicator เอา อี เอ ไปจับตลาดคริปโตบอกได้เลยครับง่ายกว่าเยอะเลยไม่ต้องไป เอ พี ไอ มาเชื่อมต่ออะไรให้วุ่นวายเหมือนกันครับตอนนี้หุ้นไทยก็ใช้ MT ห้า เทรดได้แล้วเครื่องมือต่างๆ Indicator ต่างๆจากที่พี่แดงเคยเทรดด้วย Streaming แล้วเครื่องมือมันหายากเราต้องไปดูที่ Trading View แล้ว Trading View เราก็ต้องเสียตังค์แล้วก็เพื่อจะให้เป็นกราฟแบบ Real Time แล้วเปิดออเดอร์ใน Trading View ก็ไม่ได้ด้วยถูกไหมแต่ตอนนี้เนี่ยพอมาเป็น MT ห้า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่แดงลองดูเอาเครื่องมือที่มันใช้ใน Forex แล้วก็มาปรับแต่งอีกนิดหน่อยโอ้โหเข้ามือมากต้องบอกเลยว่าเข้ามือมากเลยทีเดียวแล้วเราก็เทรดในสินค้าที่เราเน้นความแม่น ขึ้นช่องสองช่องเราก็ได้มาแล้ว ห้าหมื่นแสนหนึ่งเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก่งด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงเราก็รอด นะครับ อันนี้พี่แดงก็ฝากไว้ เอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ